Lazy Song ไหม เพราะว่าผมต้องถามก่อนไงครับเพราะว่าเขาหลับหรือเปล่าช่วงนั้น อ๊อฟออกมาตอนไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไออ๊อฟมันหลับหรือเปล่าวะไม่ออก โอเค เนาะ ผมออกมาประมาณเขาเล่นกันไปเกือบสองชั่วโมงแล้วครับ แล้วก็ด้านด้านบนนะครับเขาก็จะเรียกชื่อ standby อยู่หลังเวทีเอ้าน้องปั๊มมาเลยเดี๋ยว standby เลยก็เอ่อนู่นนั่นนี่ผมก็ เดินกีตาร์ จะมีใครใครรักคนหน้าตาอย่างฉัน กว่าจะได้ร้อง พอดีว่าเป็นนักร้องรับเชิญก็เลยได้ร้องแบบนิดเดียวนะ อ่ะได้แล้วเนาะ ขออีกสักรอบนะครับเสียงปรบมือครับ
เธอเธออยู่แห่งไหนแงนมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นรอให้เธอคืนกลับมา อีกครั้ง เธออยู่แห่งไหน เธอได้ยินไหม ฟ้าสีครามที่สองเรา นั่งมองในวันที่สุขใจ วันที่เหน็บหนาว เปลี่ยนเป็นสดใส แต่เธออยู่ไหน จะบินกลับมา ไหม เธอได้สอนให้ฉันได้กอดกอดกับหัวใจที่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรัก มันมีค่ากว่าสิ่งไหน แต่ลมหนาวพัดมาเสียก่อน วันที่ฉันได้ทำพลาด กอดเธอไม่แน่นพอ เธอบินหายไป หาหาเธออยู่ไหน งั้นมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นรอให้เธอคืนกลับมา แล้วนับต่อจากนี้จะมีเพียงน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลรินออกมาด้วยไออุ่น กับเราสองคนด้วยรัก
อย่าเพิ่งหลับนะครับ
เธอได้สอนให้ฉันได้กอด กอดกับหัวใจที่ว่างเปล่าเติมไปด้วยความรัก มันมีค่ากว่าสิ่งไหน แต่ลมหนาวพัดมาเสียก่อน ก่อนที่ฉันได้เคยได้พูดว่าเสียใจ ที่จะเอ่ยคำว่ารักหา เธออยู่ไหนงั้นมองดูท้องฟ้ากว้าง วันที่ฟ้าสีครามเปลี่ยนเป็นฤดูกาลอบอุ่นรอยเธอคืนกลับมา แล้วนับต่อจากนี้จะมีเพียงน้ำตาแห่งความสุขที่ไหลรินออกมาด้วยไออุ่นจากเราสองคนด้วยรัก ฤดูกาลอบอุ่นแล้วกลับมาได้ไหม อยู่ตรงนี้ อยู่ที่ปลายรุ้ง
น้ำตาจะไหลครับผม เออ ให้มันได้อย่างนี้ดิ ขอเชิญวงวันเมสเซจ